นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธ มัชฌิมนิกาย เล่มที่14ข้อที่105โคปกะ โมคคัลลานสูตร มีในสมัยหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาค ปรินิพพานแล้วไม่นาน ท่านพระอานนท์ อยู่ที่พระวิหารเวฬุวัน ในเขตพระนครราชคฤห์ ก็ในสมัยนั้นแล พระเจ้าอาชาติศัตรู เวเทหิบุตร เป็นพระราชาแห่งแคว้นมคธ ทรงระแวงพระเจ้าปัจโชตะ แห่งกรุงอุเชนี จึงรับสั่งให้ซ่อมแซมพระนครราชคฤห์ ก็ในครั้งนั้น ท่านพระอานนท์ นุ่งสบง ถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตอย่างพระนครราชคฤห์ ในเวลาเช้า ขณะนั้น มีความดำริขึ้นว่า ก็เวลานี้ยังเช้าเกินควรที่จะเที่ยวไปบิณฑบาต ในนครราชคฤห์ ถ้าไกล เราพึงเข้าไปหาพราหมณ์โคปกะโมคคัลลานะ ในที่อยู่ของเธอเถิด เมื่อคิดดังนั้นแล้วจึงได้ทำอย่างนั้น ฝ่ายพราหมณ์โคปกะ โมคคัลลานะ ได้แลเห็นท่านพระอานนท์เดินมาแต่ไกล จึงได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า นิมนต์เถิดท่านพระอานนท์ผู้เจริญท่านมาดีแล้ว นานทีเดียว ที่ท่านไม่ได้แวะเวียนมาที่นี้ นิมนต์นั่งเถิด เมื่อท่านพระอานนท์ นั่งบนอาสนะ ที่แต่งไว้แล้ว ฝ่ายพราหมณ์โคปกะ โมคคัลลานะ ก็ถือเอาอาสนะต่ำแห่งหนึ่ง นั่งลง เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้ว พราหมณ์โคปกะ โมคคัลลานะ ได้ถามท่านพระอานนท์อย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ มีภิกษุ สักรูปหนึ่งบ้างไหมหนอ ผู้ที่ถึงพร้อมด้วยธรรมะ ทุกๆข้อ และทุกๆประการที่พระโคดมผู้เจริญพระองค์นั้น ผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ทรงถึงพร้อมแล้วด้วยธรรมะทุกๆข้อ และทุกๆอย่าง อย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นถึงพร้อมแล้ว ในที่นั้นท่านพระอานนท์ได้กล่าวตอบว่า พราหมณ์ ไม่มีเลยแม้สักรูปหนึ่ง ที่ถึงพร้อมด้วยธรรมทุกๆข้อ ทุกๆประการ ตามที่พระผู้มีพระภาค ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้นถึงพร้อมแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงให้มรรคที่ยังไม่อุบัติได้อุบัติขึ้น ที่ยังไม่เกิด ให้ได้เกิดขึ้น ตรัสบอกมรรค ที่ยังไม่มีใครบอก ทรงทราบชัด ทรงรู้แจ้งมรรค และฉลาดในมรรค ส่วนเหล่าสาวกในบัดนี้ เป็นผู้ดำเนินตามมรรค จึงถึงพร้อมในภายหลังอยู่ ก็คำพูด ระหว่างท่านพระอานนท์ กับพราหมณ์โคปกะ โมคคัลลานะ ได้ค้างอยู่เพียงเท่านี้ ก็ในขณะนั้น วัสกาลพราหมณ์ มหาอมาตย์แห่งมคธรัฐ เที่ยวตรวจราชการในพระนครราชคฤห์ ได้เข้าไป ในที่อยู่ของพราหมณ์โคปกะ โมคคัลลานะ ที่มีท่านพระอานนท์อยู่ด้วย ได้ทักทายปราศัยกับท่านพระอานนท์ พอให้ระลึกถึงกันได้แล้ว นั่งลงณที่ส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ก็ณบัดนี้ พระคุณท่านนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ พระคุณท่านพูดเรื่องอะไรค้างอยู่กัน ท่านพระอานนท์ จึงได้เล่าคำถาม ของโคปกะ โมคคัลลานพราหมณ์ และได้เล่าคำตอบให้ฟัง ดังนี้ว่า พราหมณ์ ไม่มีเลยแม้สักรูปหนึ่ง ผู้ที่ถึงพร้อมด้วยธรรมะ ทุกๆข้อ ทุกๆประการ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นถึงพร้อมแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรค ที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ ได้ทำมรรค ที่ยังไม่มีใครกล่าว ให้เป็นมรรคที่กล่าวกันอยู่ พระผู้มีพระภาคเป็นผู้รู้มรรค คือมรรคคันอยู่ เป็นผู้รู้แจ้งมรรค คือมรรควิทู เป็นผู้ฉลาดในมรรค คือมรรคโกวิโท ส่วนสาวกในบัดนี้ เป็นผู้เดินตามมรรค คือมรรคานุคา เป็นผู้ตามมาในภายหลัง นี้แหละเป็นคำพูดระหว่างอาตมาภาพ กับพราหมณ์โคปกะ โมคคัลลานะได้ค้างอยู่ ตอนนั้นท่านก็มาถึง วัสสการพราหมณ์จึงได้กล่าวถามในที่นั้นว่า ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ มีภิกษุ สักรูปหนึ่งบ้างไหมหนอ อันพระโคดมผู้เจริญ ได้ทรงแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อเราล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้ จะเป็นที่พึ่งอาศัยของท่านทั้งหลาย ซึ่งพระคุณเจ้าทั้งหลาย จะพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ พราหมณ์ ไม่มีเลยแม้สักรูปหนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ทรงแต่งตั้งไว้ ว่า เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว ภิกษุรูปนี้ จะเป็นที่พึ่งอาศัยของท่านทั้งหลาย ซึ่งภิกษุทั้งหลาย จะพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้น มีภิกษุ สักรูปหนึ่งบ้างไหมเล่า อันสงฆ์ที่ภิกษุ ผู้เป็นเถระ มากรูปด้วยกัน สมมุติแล้วแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อพระผู้มีพระภาค เสด็จล่วงลับไปแล้ว ภิกษุรูปนี้ จะเป็นที่พึ่งอาศัยของเราทั้งหลาย พราหมณ์ ไม่มีเลยแม้สักรูปหนึ่ง อันสงฆ์ที่ภิกษุผู้เป็นเถระ มากรูปด้วยกัน สมมุติแล้วแต่งตั้งไว้ว่า เมื่อพระผู้มีพระภาค เสด็จล่วงลับไปแล้ว ภิกษุรูปนี้ จะเป็นที่พึ่งอาศัยของเราทั้งหลาย ซึ่งภิกษุทั้งหลายจะพึงเข้าไปหาได้ในบัดนี้ ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ก็เมื่อไม่มีที่พึ่งอาศัยอย่างนี้ อะไรเล่า จะเป็นเหตุแห่งความสามัคคีกันโดยธรรม พราหมณ์ ภิกษุทั้งหลาย มิใช่ไม่มีที่พึ่งอาศัยเลย พวกภิกษุทั้งหลายมีที่พึ่งอาศัย คือมีธรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ กระผมถามพระคุณเจ้าดังนี้ว่า มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหม ที่พระโคดมผู้เจริญ ได้ทรงแต่งตั้งไว้ ว่าเมื่อเราล่วงลับไป ภิกษุผู้นี้ จะเป็นที่พึ่งอาศัยของภิกษุทั้งหลาย พระคุณเจ้าก็ตอบว่าไม่มี และเมื่อกระผมถามว่า มีภิกษุ สักรูปหนึ่งบ้างไหมอันหมู่ภิกษุผู้เป็นเถระมากรูป ได้สมมุติขึ้นและแต่งตั้งไว้ว่า ให้ภิกษุรูปนี้เป็นที่พึ่งอาศัยของเราทั้งหลาย พระคุณเจ้าก็ตอบว่าไม่มี และเมื่อกระผมถามต่อไปว่า ก็เมื่อไม่มีที่พึ่งอาศัยอย่างนี้แล้ว อะไรจะเป็นเหตุแห่งความสามัคคีกันโดยธรรม พระคุณเจ้าก็ตอบว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีที่พึ่งอาศัย แต่ภิกษุทั้งหลาย มีธรรมะเป็นที่พึ่งอาศัย ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ก็คำที่พระคุณเจ้ากล่าวอย่างนี้กระผมจะเข้าใจเนื้อความนี้ได้อย่างไร พราหมณ์ มีอยู่แล ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ทรงบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย ทรงแสดงปาติโมกข์ แก่ภิกษุทั้งหลาย ทุกๆวันอุโบสถ ภิกษุทั้งหลายเท่าที่มีอยู่นั้น จะเข้าไปอาศัยเขตคามแห่งหนึ่งอยู่ ทุกๆรูปจะประชุมร่วมกัน ครั้นแล้วจะเชิญภิกษุ รูปที่สวดปาติโมกข์ได้ให้สวด ถ้าขณะที่สวดปาติโมกข์อยู่ ปรากฏภิกษุมีอาบัติ และโทษที่ล่วงละเมิด ภิกษุทั้งหลาย ก็จะให้เธอทำคืนตามธรรม ตามคำที่ทรงสอนไว้ เพราะฉะนั้นเป็นอันว่าภิกษุผู้เจริญทั้งหลาย มิได้ให้ภิกษุผู้ใดผู้หนึ่งกระทำ ธรรมะต่างหาก ให้พวกภิกษุทั้งหลายกระทำข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ มีภิกษุสักรูปหนึ่งบ้างไหมหนอ ซึ่งพระคุณเจ้าทั้งหลายสักการะเคารพ นับถือบูชา แล้วเข้าไปอาศัยอยู่ในบัดนี้ พราหมณ์ มีอยู่รูปหนึ่งแล ที่ภิกษุทั้งหลาย สักการะเคารพ นับถือบูชา แล้วก็ไปอาศัยอยู่ ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ เรื่องนี้กระผมจะเข้าใจเนื้อความได้อย่างไร เพราะกระผมถามท่านว่า มีภิกษุสักรูปหนึ่งบ้างไหม ที่พระโคดมผู้เจริญแต่งตั้งไว้ว่าเมื่อเราล่วงลับไป ภิกษุรูปนี้จะเป็นที่อาศัยของท่านทั้งหลาย พระคุณเจ้าก็ตอบว่าไม่มี และเมื่อกระผมถามว่า มีภิกษุรูปหนึ่งบ้างไหม อันหมู่ภิกษุผู้เป็นเถระ สมมุติแล้วแต่งตั้งว่า ให้เป็นผู้ที่จะเป็นที่พึ่งอาศัยของเรา เมื่อพระผู้มีพระภาค ล่วงลับไป พระคุณเจ้าก็บอกว่าไม่มี และเมื่อกระผมถามต่อว่า มีภิกษุสักรูปหนึ่งไหม ซึ่งพระคุณเจ้าทั้งหลายเคารพนับถือบูชา แล้วก็ไปอาศัยอยู่ พระคุณเจ้าก็บอกว่ามีอยู่รูปหนึ่ง ก็ในข้อความนี้ กระผมจะเข้าใจเนื้อความได้อย่างไร พราหมณ์ มีอยู่แล ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ตรัสบอกธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส ไว้10 ประการ บรรดาภิกษุรูปใด มีธรรมเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ย่อมสักการะเคารพ นับถือ บูชารูปนั้น แล้วก็ไปอาศัยอยู่ในบัดนี้ ก็ธรรมะ10 ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า พราหมณ์ คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ข้อที่หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาติโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจรอยู่ ย่อมเป็นผู้เห็นภัย ในโทษทั้งหลายแม้เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษา ในสิกขาบททั้งหลาย 2. เป็นพหูสูตร ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ คือธรรมเหล่าใด ที่งดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุดลงรอบ เป็นการประกาศซึ่งพรหมจรรย์ อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ธรรมะเห็นป่านนั้น เป็นธรรมอันเธอสดับแล้วมาก ทรงจำไว้ได้ คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น 3. เป็นผู้สันโดษด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และกีลานะปัจจัยเภสัชบริขารทั้งหลาย 4. เป็นผู้ได้โดยไม่ยาก ได้โดยไม่ลำบาก ซึ่งฌานทั้งสี่ อันเป็นเครื่องประกอบในจิตอันยิ่งในปัจจุบัน 5. ย่อมแสดงฤทธิ์ได้เป็นอเนกหลายประการ คือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ปรากฏตัว หรือหายตัวไปนอกฝา นอกกำแพง นอกภูเขา ได้ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ทำการผุดขึ้น และดำลงในแผ่นดิน เหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศ โดยที่นั่งคู่ขาอยู่ เหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์ ซึ่งมีฤทธิ์อานุภาพมากถึงป่านนี้ได้ด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ ข้อที่ 6 ย่อมฟังเสียงได้ทั้งสองเสียง คือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่ไกลและที่ใกล้ ด้วยทิพยโสตธาตุอันบริสุทธิ์หมดจด ล่วงโสตะของสามัญมนุษย์ ข้อที่ 7 ย่อมกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่น และบุคคลอื่นได้ด้วยใจ ว่าจิตมีราคะ หรือไม่มีราคะ มีโทสะ หรือไม่มีโทสะ มีโมหะหรือไม่มีโมหะ ตั้งมั่นหรือไม่ตั้งมั่น หลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นเป็นต้น ข้อที่ 8 ย่อมระลึกถึงขันธ์ ที่อยู่อาศัยในชาติก่อนภพก่อน ได้เป็นอเนกปริยายเป็นต้น ข้อที่ 9 ย่อมมองเห็นหมู่สัตว์ ผู้กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลวประณีต มีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักษุ อันบริสุทธิ์หมดจด ล่วงจักษุของสามัญมนุษย์ และข้อที่ 10 ย่อมเข้าถึงเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันนี้ เข้าถึงธรรมนั้นอยู่ พราหมณ์ ธรรมะ10 ข้อเหล่านี้แหละ เป็นธรรมะ ที่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส อันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ตรัสบอกไว้ บรรดาภิกษุ รูปใด มีธรรมะเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย ย่อมสักการะเคารพ นับถือบูชารูปนั้น แล้วก็ไปอาศัยอยู่ในบัดนี้ เมื่อท่านพระอานนท์ ได้กล่าวอย่างนี้แล้ว วัสการพราหมณ์ มหาอมาตย์แห่งมคธรัฐ ได้เรียกอุปนันทะ เสนาบดีมาแล้วกล่าวว่า ท่านเสนาบดี ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ที่ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สักการะธรรมที่ควรสักการะ เคารพธรรมะที่ควรเคารพ นับถือธรรมะที่ควรนับถือ บูชาธรรมะที่ควรบูชาอย่างนี้ ตกลงภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมสักการะเคารพนับถือ บูชาธรรมะ ที่ควรบูชาอย่างนี้ ก็ในเมื่อ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ จะไม่ทำอย่างนี้ไซ จะพึงสักการะเคารพ นับถือบูชาสิ่งใด แล้วก็ไปอาศัยอยู่ได้เล่า ต่อจากนั้น วัสการพราหมณ์ มหาอมาตย์แห่งมคธรัฐ จึงได้ถามท่านพระอานนท์ว่า ท่านพระอานนท์ เวลานี้ท่านพำนักอยู่ที่ไหน พราหมณ์ เวลานี้อาตมาภาพ อยู่ที่พระวิหารเวรุวัน ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ก็พระวิหารเวรุวัน เป็นที่รื่นรม เงียบเสียง ไม่อึกทึกคึกโครม มีลมพัดเย็นสบาย เป็นที่พักผ่อนของมนุษย์ สมควรแก่การหลีกออกเร้นอยู่อย่างนั้นหรือ พราหมณ์ แน่นอน พระวิหารเวรุวัน จะเป็นที่รื่นรม เงียบเสียง และไม่อึกทึกคึกโครม มีลมพัดเย็นสบาย เป็นที่พักผ่อนของมนุษย์ สมควรแก่การหลีกออกเร้นอยู่ ก็ด้วยมีผู้รักษาคุ้มครองเช่นท่านนั่นเอง ข้าแต่ท่านพระอานนท์ ความจริงแล้ว พระวิหารเวรุวัน จะเป็นที่รื่นรมเงียบเสียง และไม่กระทึกคึกโครม มีลมพัดเย็นสบาย เป็นที่พักผ่อนของมนุษย์ สมควรแก่การหลีกออกเร้นอยู่ ก็ด้วยมีพระคุณเจ้าทั้งหลาย เพ่งฌาน มีฌานเป็นปกติต่างหาก พระคุณเจ้าทั้งหลาย เพ่งฌาน และมีฌานเป็นปกติทีเดียว ข้าแต่ท่านพระนนท์ผู้เจริญ กระผมขอเล่าถวาย ว่าในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ประทับอยู่ที่กูตาคารศาลา ในป่ามหาวัน ในเขตพระนครเวสาลี ครั้งนั้น กระผมเข้าไปเฝ้าพระโคดมผู้เจริญ ถึงที่นั้น พระองค์ได้ตรัสฌานกถาโดยอเนกปริยาย พระองค์ทั้งเป็นผู้เพ่งฌาน และเป็นผู้มีฌานเป็นปกติ แต่ก็ทรงสรรเสริญฌานทั้งปวง พราหมณ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น จะทรงสรรเสริญการเพ่ง คือฌานทั้งปวง ก็หาไม่ได้ และไม่ใช่ว่า จะทรงสรรเสริญฌานทั้งปวง ก็ไม่ใช่อย่างนั้น คือพระองค์ไม่ทรงสรรเสริญการเพ่ง คือฌานอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ มีใจรันจวนอยู่ด้วยกามราคะ ถูกกามราคะครอบงำอยู่ และไม่รู้จักสลัดกามราคะ อันเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง เธอย่อมเพ่งเล็ง ใจจดจ่อ ปักใจ มุ่งหมายอยู่เฉพาะ ซึ่งกามราคะ ทำกามราคะไว้ในใจ มีใจปั่นป่วนอยู่ด้วยพยาบาท ถูกพยาบาทครอบงำอยู่ และไม่รู้จักสลัดพยาบาทอันเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง เธอย่อมเพ่งเล็ง จดจ่อ ปักใจ มุ่งหมายเฉพาะพยาบาท ทำความพยาบาทไว้ในใจ มีใจกลัดกลุ้มอยู่ด้วยความง่วงซึม คือถีนมิทะ ถูกถีนมิทะครอบงำอยู่ และไม่รู้จัก สลัดถีนมิทะอันเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง เธอย่อมเพ่งเล็ง จดจ่อ ปักใจ มุ่งหมายเฉพาะถีนมิทะ ทำถีนมิทะคือความง่วงซึมไว้ในใจ มีใจกลัดกลุ้ม อยู่ด้วยความฟุ้งซ่านรำคาญใจ คืออุทธัจจะ กุกุจจะ ถูกอุทธัจจะ กุกุจจะครอบงำอยู่ และไม่รู้จักสลัด อุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริง เธอย่อมเพ่งเล็งจดจ่อปักใจ มุ่งหมายอยู่เฉพาะ ซึ่งความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ทำความฟุ้งซ่านไว้ในใจ มีใจกลัดกลุ้มอยู่ด้วยความเคลือบแคลงเห็นแย้ง คือวิจิกิจฉา ถูกวิจิกิจฉาครอบงำอยู่ และไม่รู้จักสลัด วิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้ว ตามความเป็นจริง เธอย่อมเพ่งเล็ง จดจ่อ ปักใจ มุ่งหมายอยู่เฉพาะ ซึ่งวิจิกิจฉา ทำความเคลือบแคลงเห็นแย้งไว้ในภายใน พราหมณ์ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ไม่ทรงสรรเสริญการเพ่ง คือฌานเช่นนี้ แต่พระผู้มีพระภาค ทรงสรรเสริญฌานเช่นไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌาน มีวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากความวิเวก แล้วเข้าอยู่ในธรรมนั้นได้ เพราะความที่ วิตกวิจารระงับไป จึงเข้าถึงฌานที่สอง และเพราะความที่ปีติ จางหายไป จึงเข้าถึงฌานที่สาม และเพราะความที่ละสุข และละทุกข์เสียได้ จึงเข้าถึงฌานที่สี่ พราหมณ์ พระผู้มีพระภาค ทรงสรรเสริญฌานเช่นนี้แหละ ข้าแต่ท่านพระอานนท์ เป็นอันว่า พระโคดมผู้เจริญพระองค์นั้น ทรงติเตียนฌานที่ควรติเตียน ทรงสรรเสริญฌานที่ควรสรรเสริญ เอาละ กระผมมีกิจมาก มีธุระมาก จะขอลาไปในบัดนี้ พราหมณ์ ขอท่านโปรดสำคัญการอันควรในบัดนี้เถิด และเมื่อวัสการพราหมณ์ มหาอมาตย์แห่งแคว้นมคธ ชื่นชมยินดีในภาษิต ของท่านพระอานนท์ ลุกจากอาสนะหลีกไปแล้ว ครั้นเมื่อวัสการพราหมณ์หลีกไปแล้วได้ไม่นาน พราหมณ์โคปกะ โมคคัลลานะ ได้กล่าวกับท่านพระอานนท์อย่างนี้ว่า ท่านพระอานนท์ ปัญหาของกระผม ซึ่งกระผมได้ถามไว้พระคุณเจ้ายังไม่ได้ตอบแก่กระผมเลย พราหมณ์ เราได้กล่าวแก่ท่านแล้วไม่ใช่หรือว่า ไม่มีเลยแม้สักรูปหนึ่ง พูดถึงพร้อมด้วยธรรมะ ทุกๆข้อ ทุกๆประการ ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นถึงพร้อมแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าว ให้เป็นมรรคที่กล่าวกันอยู่ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นผู้รู้มรรค คือมรรคัญญู เป็นผู้รู้แจ้งมรรค คือมรรควิทู เป็นผู้ฉลาดในมรรค คือมรรคโกวิโท ส่วนสาวกทั้งหลายในบัดนี้ เป็นผู้เดินตามมรรค คือมรรคานุคา เป็นผู้ตามมาในภายหลัง ดังนี้ โคปกะโมคคัลลนสูตรจบ ฟังธรรมคำพุทธะ